นี่นะครับ วันนี้เรามาดูคนอ้วนนะครับ ดูดูดูมันอ้วนเนี่ยมันกินนมจนท้องมันป่องครับดูดูหนูชื่ออะไรเหรอลูก หนูเป็นสาวด้วย หนูเป็นโอ้ยหนูเป็นผู้ชายเหรอ หนูเป็นผู้ชายนะครับ สีน้ำตาล หนูเป็นอ้วนท้องป่องครับดูท้องป่อง เด็กตัวเล็กท้องป่องโอ้โหยยังจะไปแย่งเพื่อนกินอีก ยังจะไปแย่งเพื่อนกินอีกเหรอเนี่ย หนูได้กี่วันแล้วนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่13 16 วันแล้วลืมตาแล้วครับ เริ่มคลานแล้ว อีก15 วัน 20 วันนี้บ้านผมจะบันเทิงนะครับ จะมีลูกหมาน้อยๆวิ่งเต็มบ้านเลยดู ดูท้องมันป่องครับ ดูท้องมันป่องนะไอตัวเล็กดู <laughs> ขันเขียว ขันเขียว ขันเขียวมาหน่อยมันน่ารักดูดูเขาน่ารักไหมครับจับหำดิจับหำดิจิ๊บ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 มีหำด้วยเหรอ หนูชื่อว่าน้องอ้วนนะจ๊ะไอ้อ้วนพุงโตนะครับ นี่สีน้ำตาลเข้มนะครับ จะออกดำเลยเนี่ย ไม่ได้แม่มาเยอะครับ ชุดนี้น้องเด็กๆลูกพี่เค้กชุดนี้ได้ดำเยอะมากครับ แล้วก็น้ำตาลเข้มปิดเลย น้ำตาลออกไปทางดำเลยครับ หน้าเข้มเลยเนี่ยเป็นไอ้หนุ่มหน้าเข้มนะครับดูมันแลบลิ้นมันแลบลิ้นจิ๊ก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 เฮ้ย ผมน่ารักไหมครับ ผมน่ารักไหมครับ ดูดูท้องผมครับ หอมไม่เบื่อครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ ผมไปกินนมแม่ต่อก่อนนะครับ